ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
สวัสดีค่ะ เอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อ่ะ มา ราคากระแสของคริปโตโตโต
ก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดนะครับ เช้านี้ครับราคาของ Bitcoin โหก็มีการย่อลงมาครับก็ Bitcoin นะครับก็ไม่ผ่านแนวต้านที่ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐครับก็โดนเส้นกดอยู่นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ราคามันถูกย่อลงมาเหลืออยู่ที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับก็ปรับลดลงมา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับปรับลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ ครับ Binance Coin ครับตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับปรับลดลงมา สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ก็ปรับลดลงมา หกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ กับ Cardano อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าแนวรับสำคัญของเขาอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์ถ้วนครับถ้าสมมติว่าทะลุลงมาก็มีสิทธิ์ลงยาวนะครับ Solana ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดแปดหก ดอลลาร์สหรัฐครับก็ติดลบสูงกว่าเพื่อนครับตอนนี้ยอดลดลงมา เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ก็ตามเทคนิคต่างๆนะครับที่เขาได้ดูกันนะก็ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปทะลุแนวต้านได้นั่นเองนะครับผมก็ทำให้ทางตลาดก็มีการปรับตัวลงมานะครับ ส่วนตลาดไทยครับราคา Most Active เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เหมือนเดิมครับ ยู เอส ดี ที ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดหก บาทก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลบลงมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับก็ลบลงมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรียญเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง บาทติดลบ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหรียญกาล่าครับลงหนักกว่าเพื่อนเลยครับกาล่าตอนนี้อยู่ที่ หกจุดหนึ่งเก้า บาทก็ลบลงมา เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เนื้อหาของวันนี้ครับ ล่าสุดนะครับผมก็ตอนนี้นะรู้สึกว่าหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะในแถบฝั่งอเมริกาเหนือนะเริ่มมีการขอให้นะครับเอาตัว Bitcoin เนี่ยมาเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมหรือว่าเป็นตัว Legal Tender นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีประเทศต่างๆแล้วก็มี รัฐต่างๆในสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐไวโอมิงเท็กซัสแอริโซนาเคนตักกี้นอร์ทดาโคตามิชิแกน อาร์คันซอนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่เนี่ยนะที่พยายามเรียกร้องความชัดเจนด้านกฎระเบียบให้กับ Bitcoin นะแล้วก็เริ่มมีการเรียกร้องนะครับที่จะเอา Bitcoin เนี่ยมาเป็น legal tender ของรัฐนั้นๆไปนะครับซึ่งล่าสุดนะครับผมทางของฝั่งแคนาดานะครับคุณแอลลี่เฮแมนนะครับผมก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งในเครือร้านอาหารทาฮีนิสในแคนาดานะครับก็ได้มีการเข้ามากล่าวต่อคณะกรรมการทางการเงินของสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็กล่าวนะครับว่า Bitcoin เนี่ยควรจะเป็นสกุลเงินที่สามารถใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในแคนาดาครับซึ่ง ปัจจุบันแน่นอนครับว่า การเสนอให้ Bitcoin เป็น legal tender ต่างๆนะครับผมมันไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับผมเพราะว่ากฎหมายของธนาคารสหรัฐนะครับ รวมไปถึงตัวสกุลเงินนะดอลลาร์ของสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นสกุลเงินระดับโลกอยู่แล้วนะครับผมที่คนทั้งโลกเนี่ยใช้กันนะครับมันก็เป็นไปได้ยากนะที่จะเอาบิตคอยน์นั้นมาเป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับสหรัฐนะครับผมก็แต่หลายๆคนก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าในอนาคตเนี่ยในเป้าหมายระยะยาวนะครับทางสหรัฐเนี่ยก็อาจจะเปิดโอกาสให้บิตคอยน์เนี่ยเป็นสกุลเงินทางเลือกของประชาชนก็เป็นได้นะครับผมแต่ปัจจุบันแน่นอนครับว่า ด้วยความที่ มีความต้องการของคนที่เข้ามาในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ทำให้ทางรัฐบาลทั่วโลกตอนนี้เนี่ยต้องออกมาเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยก็เป็นห่วงถึงสภาพความมั่นคงของระบบการเงินของตัวเองแล้วก็เศรษฐกิจของตัวเองนะครับทำให้รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยต้องออกมาออกกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดเพื่อที่จะ ป้องกันนะครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นของประเทศของตัวเองนะครับผมก็ รัฐบาลนะครับผมประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นพวกประเทศที่มีความมั่นคงของสกุลเงินของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงอยู่แล้วนะซึ่งเขาต้องออกมาปกป้องสภาพคล่องของตัวเองนะครับผมแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยประเทศเอลซัลวาดอร์นะที่สกุลเงินของเขาเนี่ยไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แล้วเขาต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้เอลซัลวาดอร์และประเทศต่างๆในแถบอเมริกากลางอเมริกาใต้เนี่ยได้เริ่มตัดสินใจที่จะเอาบิตคอยน์มาเป็น legal tender ของตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่ง ทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการออกหมายเตือนทางเอลซัลวาดอร์นะครับให้ยกเลิกบิตคอยน์เป็นเงินสกุลที่ถูกต้องตามกฎหมายครับเพราะว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ใช้เงินทุนของประเทศตัวเองเนี่ยมาซื้อบิตคอยน์ไว้นะครับและปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยประชาชนในเอลซัลวาดอร์ก็สามารถใช้บิตคอยน์บิตคอยน์ในการใช้จับจ่ายใช้สอยกันไปได้แล้วนะครับผมซึ่งทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมองในระยะยาวนะครับว่าระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวบิตคอยน์ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ประเทศเอลซัลวาดอร์นี่แย่ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเงินของเอลซัลวาดอร์เนี่ยไปอยู่ในบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทำให้ประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์ครับนายนายิบ บูเคเล่เนี่ยก็ได้มีการออกมากล่าวนะครับว่าราคาของบิตคอยน์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทางเอลซัลวาดอร์เอ้ยโทษทีครับหลังจากที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยได้มีการออกมาให้เรียกร้องให้รัฐบาลเอลซัลวาดอร์เนี่ยถอดสถานะบิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายออกไปนะครับซึ่ง บูเคเล่เนี่ยก็กล่าวนะครับว่า เราเนี่ยจะได้เห็นบิตคอยน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะเนื่องจากว่าอุปทานของมันเนี่ยมีจำกัดแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญเท่านั้นและปัจจุบันเนี่ยถูกขุดเพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมซึ่งเขาได้มองไว้นะครับว่าอนาคตเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยจะขาดแคลนนะครับตอนนี้เนี่ยมีเศรษฐีมากกว่าห้าสิบล้านคนในโลกแล้วก็มี Bitcoin เนี่ยไม่เพียงพอนะหากทุกคนเนี่ยต้องการจะเป็นเจ้าของ Bitcoin อย่างน้อย หนึ่ง บี ที ซี นะครับผมซึ่งทางนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของนายิบบุเคเล่นะครับประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์หลังจากที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยได้มีการออกหมายเตือนออกมานะครับทางประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์ก็ได้มีการช้อน Bitcoin เพิ่มไปอีกนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามีการสูญเสียมูลค่ากันเกิดขึ้นนะครับผมเพราะปัจจุบันเนี่ยทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ยังมีสูญเสียมูลค่าจากตัว Bitcoin นะครับก็ยังไม่ได้กำไรนะครับแต่ว่าประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์นี่ก็มองในระยะยาวนั่นเอง ก็มีคู่รักคู่หนึ่งครับได้เข้าไปเที่ยวในเอลซัลวาดอร์ถึงสี่สิบห้าวันครับก็คู่รักชาวอิตาลีนะครับชื่อริกกี้กับลอล่าครับริกกี้กับลอล่าเนี่ยก็ได้เดินทางนะครับไปท่องเที่ยวในประเทศเอลซัลวาดอร์โดยไม่ใช้สกุลเงิน fiat หรือเงินดอลลาร์เลยสักนิดนะครับแล้วก็ใช้บิตคอยน์ในเอลซัลวาดอร์อย่างเดียวเลยนะซึ่งริกกี้เนี่ยเป็นนักพอดแคสต์บิตคอยน์ชื่อดัง ที่เป็นชาวอิตาลีนะครับแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็ทำงานในด้านนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับแล้วก็ลอล่านะครับก็ทำงานเป็นผู้จัดการชุมชนในพื้นที่บล็อกเชนแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับคือทั้งคู่เนี่ยถูกสัมภาษณ์โดยแพลตฟอร์ม Cointelegraph นะครับเป็นแพลตฟอร์มสื่อระดับโลกนะครับผมก็เป็นการ สัมภาษณ์ผ่านทางวิดีโอคอลจากซานตาอาน่าในประเทศเอลซัลวาดอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไปเที่ยวในซานตาอาน่าที่เป็นเมืองหลวงของเอลซัลวาดอร์นะครับแล้วก็กล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีร้านค้ามากมายที่ยอมรับการชำระเงินด้วยบิตคอยน์ตั้งแต่แมคโดนัลด์ สตาร์บัคนะครับก็รวมไปถึงร้านที่เกี่ยวกับแม่และเด็กด้วยนะครับผมซึ่ง ริมชายหาดของเอลซัลวาดอร์นะก็ถือว่ามีร้านค้าที่ติดป้ายชำระเงินด้วยบิตคอยน์อย่างมากมายเลยแต่ว่าแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจจริงๆนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรนะดูเหมือนว่าทางเอลซัลวาดอร์นี่ก็ยังไม่ได้ให้ความรู้ ความเข้าใจกับประชาชนอย่างเต็มที่นะครับผมประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังยังห่างไกลกับความเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรนะแล้วก็ยังเข้าใจผิดนะครับว่า ตัว wallet Chivo ที่เป็น wallet ของรัฐบาลเนี่ยมันคืออะไรนะเพราะว่ารัฐบาลเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ได้มีการพัฒนา Crypto Wallet ของตัวเองนะครับที่ชื่อว่า Chivo นั่นเองนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจที่เดินเข้ามาประเทศเอลซัลวาดอร์นะแล้วก็ใช้ Bitcoin แต่ว่าตอนที่ใช้ Bitcoin เนี่ยก็จะสอบถาม ร้านค้าแต่ละร้านให้แน่ใจก่อนนะว่ารับชำระ Bitcoin ด้วยหรือไม่นะแล้วก็ร้านค้าบางรายเนี่ยก็ยังสับสนระหว่างตัว Chivo Wallet กับ Bitcoin นะเพราะว่าคิดว่า Bitcoin เนี่ยคือ Chivo Wallet ของรัฐบาลนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของตัวชื่อของมันนะครับผมก็ตอนนี้นะก็ยังมีความเข้าใจผิดอีกนะครับสำหรับตัว Chivo Wallet กับ Lightning Network นะครับผมใครที่เรียนกับอาจารย์ตามไปนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่า Lightning Network ของ Bitcoin นี่คืออะไรนะครับ ก็ Lightning Network นะก็ถือว่าเป็น Network ที่ สำหรับชำระเงิน Bitcoin ในจำนวนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ มีการโอนกันที่ค่อนข้างรวดเร็วผ่าน Lightning Network นั่นเองนะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยทางในเอลซัลวาดอร์เนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับสองตัวนี้นะก็ ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในเอลซัลวาดอร์นะว่าถ้าคุณจะใช้ Bitcoin เข้าไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าประชาชนหลายๆรายก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเอ่อ Chivo Wallet คืออะไรแล้วก็ยังสับสนนะครับว่า Bitcoin คืออะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ทางเอลซัลวาดอร์นะครับก็กำลัง เร่งติดตั้งเครื่อง เอ ที เอ็ม Bitcoin จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตู้ครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการอัปเดตตัว Chivo Wallet เนี่ยอีกรอบด้วยนะครับผมเพราะว่า Chivo Wallet ที่ผ่านมานะมันก็ความเสถียรของมันเนี่ยก็ขาดไปนะครับผมก็ Chivo Wallet ก็คือกระเป๋าเงิน Bitcoin นะที่ได้การสนับสนุนจากรัฐบาลนะก็เอลซัลวาดอร์เนี่ยก็เอาตัวนี้นะครับผมจะอัปเกรดอีกครั้งนะแล้วก็เป็นการร่วมมือกันกับ Alpha Point ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานครับที่จะเข้ามาดูแลความเสถียรภาพของตัว Chivo Wallet นั่นเองเพราะว่า Chivo Wallet เนี่ยการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็จะอัปเดตเพื่อให้มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำขึ้นแล้วก็สามารถรองรับการใช้งานในปริมาณที่มากๆได้นะเพื่อที่จะดึงดูดให้ประชากรในประเทศเนี่ยหันมาใช้งาน Bitcoin กันมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Chivo Wallet ในเอลซัลวาดอร์นะครับก็พบอย่างระบบยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการหยุดทำงานนะฮะก็มีปัญหาการดาวน์โหลดนะครับผมหรือบางรายเนี่ยก็เจอปัญหาที่เงินหายไปจากกระเป๋า Chivo เลยนะครับทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องถึงอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง Chivo Wallet เนี่ยก็มีแผนที่จะ พัฒนาของตัวเองไปสู่การนำธุรกรรมแบบอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการนำธุรกรรมชำระค่าเงินค่าสาธารณูปโภคการจ่ายภาษีการ ทำธุรกรรมรายวันอื่นๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเอลซัลวาดอร์ก็เร่งที่จะติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม Bitcoin หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องทั่วประเทศเลยนะครับก็คือประชาชนเนี่ยสามารถถอน เอ ที เอ็ม นะ Bitcoin ออกมาได้เลยไม่ต้องเอาฝากไว้ในกระดานเทรดนะครับผมซึ่งเป็นการร่วมมือกันกับ Alpha Point นะก็จะเป็นการสนับสนุนระบบ จุดขายเว็บไซต์แล้วก็การดูแลระบบของรัฐบาลในเอลซัลวาดอร์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอัปเดต เครือข่าย Lightning นะครับผมมันก็จะปรับปรุงด้วยแล้วก็จะช่วยการทำธุรกรรม Bitcoin ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำมากๆผ่าน คิว อาร์ แล้วก็ผ่าน Lightning นะครับผมซึ่งผู้ร่วมก่อตั้ง Alpha Point นะครับก็กล่าวนะครับว่าเอลซัลวาดอร์และประธานาธิบดีบูเคเล่เนี่ยเป็นผู้นำระดับโลกอย่างแท้จริงด้วยการทดลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นการทดลองครั้งแรกของโลกนะครับที่เป็นการยอมรับ Bitcoin นั่นเองแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่เข้าร่วมในกระบวนการนี้นะแล้วก็มอบโซลูชันที่ดีต่างๆมากมายให้แก่ประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับผมซึ่งรัฐบาลเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็อาจจะมีความสำรวจความเป็นไปได้ของระบบสินเชื่อ Bitcoin ในอนาคตด้วยนะครับผมก็ Chivo Wallet นะก็เปรียบเสมือนตัว แอปอะไรแอปหนึ่งของของบ้านเรานะที่เราใช้กันทุกวันนี้เป๋าตังใช่ไหมก็คล้ายๆกันนะครับที่เป็นแอปที่รัฐบาลออกมาสนับสนุนให้ใช้กันนะครับก็เป็นแอปที่คล้ายๆกันนะเพราะบางทีเนี่ยเป๋าตังเราก็อาจจะมีเจอ error นะเจอแอปรวนๆก็มีบ้างบางครั้งนะครับเพราะว่าการทำธุรกรรมต่อวันเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะและแน่นอนครับว่า network ในการทำธุรกรรมเนี่ยมันก็อาจจะรองรับได้ค่อนข้างต่ำนะครับผมซึ่งอ่าตอนนี้ผมก็เห็นแล้วว่าแอปเป๋าตังในบ้านเราเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับมีการอัปเดตก็ใช้กันได้อย่างคล่องมากขึ้นเลยนะครับอย่างที่เราเห็นตัว คนละครึ่งนะในเฟสแรกๆเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยเราก็ยังเห็นว่ามันล่มค่อนข้างบ่อยนะครับผมแต่ว่าเฟสล่าสุดนะเฟสที่สามนะครับผมเฟสที่สี่นะครับผมก็เริ่มมีการใช้ที่คล่องตัวมากขึ้นนะก็คล้ายๆกันกับ Chivo Wallet ของเอลซัลวาดอร์นะครับ สุดท้ายของวันนี้ครับก็ ยังไม่สุดท้ายนะก็เป็น คุณเวเลติกเวเทลิกบูตารินเนี่ยผู้ช่วยก่อตั้ง Ethereum ครับก็ได้มีการออกมากล่าวนะครับผมเกี่ยวกับตัว Dogecoin ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วนะครับว่าทาง ทีมของ Ethereum เนี่ยก็จะเข้าไปช่วย Dogecoin ในการอัปเกรดเหรียญให้เป็น Proof of Stake นะครับผมก็ Proof of Work Proof of Stake เนี่ยจริงๆไม่ต้องเล่ามากแล้วนะเพราะว่าเราอธิบายมาหลายรอบแล้วว่า Proof of Work Proof of Stake เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมซึ่ง Vitalik Buterin นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง Up Only นะครับว่า Dogecoin เนี่ยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนไปใช้ อัลกอริทึมของตัวเองเนี่ยจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะครับผมซึ่ง ตัว Proof of Stake เนี่ยก็จะเป็นการที่เอาเหรียญเนี่ยไปฝากไว้บนระบบบล็อกเชนของตัวนั้นๆนะครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยมี เหรียญเยอะเท่าไหร่นะก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตได้นะครับผมไม่เหมือนกับ Proof of Work นะครับผมซึ่งนักขุดเนี่ยก็จะต้องแข่งกันโหวตแข่งกันขุดนั่นเองนะครับซึ่ง Dogecoin นี่ก็จะเปลี่ยนไปใช้วิธีนี้นะก็หนึ่งจุดประสงค์นะครับที่ Dogecoin จะต้องเปลี่ยนเลิกใช้ Proof of Work ไปเพราะว่าแน่นอนครับว่าการขุดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมันใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะทาง Vitalik เนี่ยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าจะเป็นกลยุทธ์นะครับช่วยเข้าพัฒนา Dogecoin แล้วก็จะให้ผู้คนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดการกับเครือข่าย Dogecoin มากขึ้นนะครับผมซึ่งทาง Dogecoin Foundation นะครับก็กำลังทำงานร่วมมือกันไม่ใช่แค่ Vitalik Buterin นะครับผมก็ยังมีนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา Dogecoin ด้วยนะครับผมก็จะมี Dogecoin Foundation นะที่จะเป็นร่วมมือกันกับ Billy Markus ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin นะครับแล้วก็ Jared Birchall ครับเป็นตัวแทนของบริษัท Tesla นั่นเองนะฮะแล้วบริษัท Tesla นะครับก็มี ซี อี โอ อย่าง Elon Musk นะครับผมที่ Elon Musk เนี่ยก็ได้เพิ่งประกาศนะครับให้ Tesla เนี่ยรับชำระเงินด้วย Dogecoin ไปแล้วนะครับผมก็เป็นการรับชำระสินค้าบางอย่างของตัว Tesla นะครับให้เอา Dogecoin เนี่ยไปซื้อได้นะครับผมซึ่ง Vitalik Buterin นะครับก็หวังว่า Dogecoin เนี่ยที่จะย้ายไป Proof of Stake เนี่ยจะได้ความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีของ Ethereum นะครับแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำในการสร้าง Bridge นะครับผมที่เชื่อมต่อกันระหว่าง Ethereum และก็ Doge ด้วยครับผมเพื่อที่จะช่วยเร่งความเร็วการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนของ Dogecoin นั่นเองครับ สุดท้ายของวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของแบงก์ชาตินะครับผมก็มีมือดีนะครับผมสามารถ แคปมาได้นะครับบนหน้าสมัครงานของแบงก์ชาตินะครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทางแบงก์ชาติของเราครับมีการเปิดรับสมัครใหม่ครับผมเป็นรับสมัครงานตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงสร้างยุทธศาสตร์สกุลดิจิทัลครับก็มีความรับผิดชอบหลักในด้านของเทคนิคการพัฒนาและออกแบบเพื่อรองรับการพัฒนาสกุลเงินที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี นั่นเอง อ่าความรับผิดชอบหลักในงานตำแหน่งนี้ก็คือด้านเทคนิคนะครับแล้วก็รับ การออกแบบเพื่อรองรับการพัฒนา ซี บี ดี ซี และก็บริหารทีมงานด้านเทคนิคเพื่อควบคุมคุณภาพการพัฒนาโครงสร้างแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา Central Bank Digital Currency หรือ ซี บี ดี ซี นะครับก็เป็นผู้แทนนะครับผมของธนาคารแห่งประเทศไทยในการศึกษาและก็พัฒนา ซี บี ดี ซี ร่วมกันใน Working Group กับธนาคารกลางอื่นๆ แล้วก็องค์กรอื่นๆที่จะสามารถ contribute ด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Cryptocurrency ซี บี ดี ซี ดี แอล ที หรือว่า Blockchain นะครับแล้วก็พัฒนาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ FinTech รวมไปถึงบริหารการจัดการด้านงบประมาณการคัดเลือกแล้วก็การทำงานเทคโนโลยี Vendor Platform ต่างๆในการพัฒนา ซี บี ดี ซี แล้วก็โครงข่ายที่เกี่ยวข้องกับ ดี แอล ที นะครับโดยคุณสมบัติเนี่ยก็ต้องมีอายุไม่เกิน สี่สิบ ปีบริบูรณ์นะอ่ะแน่นอนนะว่าเขาเนี่ยต้องการบุคคลที่เป็นรุ่นใหม่นะครับผมต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะก็เป็น Generation Y นะครับแล้วก็ ในการยื่นสมัครเนี่ยจะต้องเป็นเพศชายนะครับแล้วก็มีการผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีหลักฐานแสดงว่า ไม่ต้องรับราชการทหารนะครับโดยระยะเวลาการจ้างเนี่ยมีทั้งหมดสามปีนะเมื่อครบกำหนดสัญญาจ้างในทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะพิจารณานะครับว่าจะต่อสัญญานะครับหรือว่าจะให้เป็นพนักงานประจำนะครับผมซึ่งอัตราเงินเดือนค่าจ้างเนี่ยก็แล้วแต่ต่อรองนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับมีโปรไฟล์ที่ถูกต้องตามนี้นะครับสนใจก็ไปสมัครได้ที่ธนาคาร กลางแห่งประเทศไทยนะครับผมซึ่ง ก็มีหน้าที่หลักนะในการรับผิดชอบการพัฒนาและก็ด้านการออกแบบตัวเหรียญ ซี บี ดี ซี ของประเทศเรานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
อ่ะอ่ะ ก็นักลงทุนบอกฟังเพลินเจริญใจนะ <laughs> ค่ะ ก็ทุกเช้าเช้านั่นเองนะคะนักลงทุนที่ติดตามเรื่องราวของทางด้านคริปโตกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมินั่นเองนะคะ ในตอนนี้นะคะในเรื่องราวของคริปโตก็ เอ่อเขาเรียกองค์กรหลายองค์กรเปิดรับสมัครกันมากมายนะคะในเรื่องการพัฒนานั่นเองนะคะ เอ็ดเวิร์ดอยากพัฒนาอะไรให้กับคริปโตกับนักลงทุน
<laughs> โอ้โหจริงอยากพัฒนาเรื่องความรู้ก่อนครับผมเราอย่าเพิ่งไปมองไกลถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆรายย่อยส่วนใหญ่นะก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็เล่นเน้นเทรดเก็งกำไรนะครับบางรายมองว่าจะไปเรียนรู้ทำไมนะความรู้เนี่ยดูกราฟเทคนิคก็พอแล้ว
อืม
แต่ถ้าความคิดผมเนี่ย คือดูกราฟเทคนิคมันก็สำคัญแต่ความรู้มันก็สำคัญนะครับเพราะเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยลงทุนกับอะไรถูกต้องใช่ไหมครับคือพอเรารู้ว่าเราลงทุนกับอะไรเนี่ยเราก็ค่อยไปมองกราฟเทคนิคเป็นขั้นตอนต่อไปว่าเราจะซื้อขายกันอย่างไรอันนี้ผมเลยอยากแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนกับความรู้ดีที่สุดครับ
แต่เอ็ดเวิร์ดเชื่อไหมว่านักลงทุนในประเทศไทยตอนนี้เทรดคริปโตมากกว่าเทรดหุ้น
รู้ครับรู้ครับ
สองล้านบัญชีสองล้านบัญชีใหญ่มากตลาดมันใหญ่มากแต่ตลาดที่ใหญ่แบบนี้
เยอะมาก
โตแล้วจะถูกเจาะลูกโป่งแตกเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะถ้าความรู้ไม่แน่นตายเรียบทั้งทั้งประเทศเลยนะฮะ
อันนั้นค่อยว่ากัน ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ว่าคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะตลาดมันโตมาอย่างรุนแรงนั่นเองนะคะนักทุนแต่ว่าอะไรที่มันขึ้นไปแรงนะฮะหรือว่าเติบโตอย่างแรงมันก็มีโอกาสที่จะแตกเหมือนกันถอยนั่นเองนะจังหวะการถอยของทางด้านตัวราคาเหรียญคริปโตในตอนนี้ถือว่าถอยลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกหมื่น ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นั่นเองเหรียญนะคะเทียบกับเหรียญหรือว่าถ้าเทียบกับเงินบาทก็คือบิตคอยน์ขึ้นเคยขึ้นไปถึงเกือบสองล้านบาทตอนนี้ก็อยู่ที่ล้านต้นๆนั่นเองค่ะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.